ผู้ที่นอนหายใจระรวยเหมือนคนใกล้ตายบนแคร่เตี้ยๆในห้องขังใต้คฤหาสน์หลังใหญ่นั้นร่างกายผายผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกและหนวดเครารุ่มร่ามผมยาวรุงรังจนเกือบจำไม่ได้ว่าผู้นี้คือปกรณ์ปิ่นไพรซึ่งเมื่อ2 เดือนเศษมานี้เองหุ่นยังหล่อเหลาผึ่งผายสมชายฉกรรจ์ เสื้อกางเกงที่สวมอยู่เก่าคร่ำคล้ามีคราบเหงื่อจับเป็นหย่อมส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วห้องเพราะตั้งแต่วันถูกสมุนพ่อเลี้ยงสุริยาจับมาจากบังกะโลงามดูพลีหมายเลข5แล้วเขาไม่ได้อาบน้ำชำระร่างกายเลยอาหารที่ส่งลอดลูกกรงเหล็กเข้ามาให้กินเพียงมื้อเช้าครั้งเดียวเท่านั้นแม้แต่หมายังเมินหน้าหนีเพราะมันมีแต่ข้าวก้นหม้อไม่เกรียมราดน้ำเกลือซึ่งปกรณ์แข็งใจกระเดือกลงคอเพื่อให้ชีวิตอยู่รอดได้นานที่สุด เขาค่อยๆหันหน้าไปทางประตูห้องขังเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าย่ำมาตามพื้นซีเมนต์แล้วสายตาก็รายงานตัวเองว่าผู้ที่ถือถุงกระดาษสีน้ำตาลตรงรี่เข้ามาคืออินถา เป็นไงเพื่อนอินถาถามหิวไหมปกรณ์ขบกรามแน่นไม่ตอบ อั๊วซื้อบะหมี่แห้งมาให้กินซะชายหนุ่มกระพริบตาถี่ขณะจ้องมองถุงกระดาษใบนั้นจะเล่นลูกไม้อะไรกันอีกวะอินถาส่ายหน้าไม่มีหรอกอั๊วสงสารหรือ <laughs> ปกรณ์แค่นหัวเราะออกมาสันดานเหี้ยอย่างพวกมึงมีสงสารมนุษย์ด้วยเหรออินถายิ้มอย่างใจเย็นหรือกับอั๊วเป็นเพื่อนกันได้ยินคำพูดประโยคนี้ปกรณ์ก็ผุดลุกขึ้นอย่างรวดเร็วแต่เนื่องจากเรี่ยวแรงไม่มีเพราะขาดอาหารจึงเซแซดแซดไปปะทะลูกกรงทรุดฮวบลง เพื่อนส้นตีนฟังอั๊วก่อนสิกูไม่อยากฟังพ่อเลี้ยงกลับเชียงใหม่เมื่อตอนบ่ายนี้เองอินถาบอกอั๊วเลยแอบซื้อบะหมี่มาให้กินปกรณ์เงยหน้าขึ้นมองพลางโหนลูกกรงพยุงตัวยืนขึ้นแล้วถาม ทิ้งลืออยู่เฝ้าบ้านคนเดียวเหรอใช่ใจจริงอั๊วอยากช่วยลือ ในตาชายหนุ่มเป็นประกายเมื่อชักมองเห็นอิสระลางๆขอบใจว่ะจะให้ช่วยเหลืออะไรล่ะปล่อยอั๊วไปอินถาส่ายหน้าทำอย่างนั้นพ่อเลี้ยงกลับมาอั๊วโดนยิงก็ช่วยอย่างอื่นมันไม่มีประโยชน์หรือไม่เป็นห่วงลำใจเหรอปกรณ์หรี่ตาจ้องมองหน้าผู้พูดเพื่อค้นหาความจริง อย่าพูดถึงเมียอั๊วดีกว่ากินซะก่อนอินถาสอดถุงกระดาษเข้ามาในห้องขังรับรองไม่มียาพิษชายหนุ่มล้วงหยิบถุงพลาสติกใส่โอเลี้ยงออกมาดูดอย่างกระหายก่อนแก้ห่อบะหมี่หมูแดงกินด้วยความหิวโหยอินถาจุดบุหรี่ให้สูบหลังจากปกรณ์กินจนหมดเกลี้ยงจึงเก็บเศษกระดาษและถุงพลาสติกเพื่อไม่ให้มีหลักฐานเหลืออยู่โดยไม่พูดอะไรอีก อินถารอบส่งอาหารเช่นนี้หลายวันจนปกรณ์ไว้วางใจปรับทุกข์ถึงเรื่องที่สุริยาเข้าใจผิดคิดว่าเขาทรยศหักหลังนำเส้นทางลำเลียงฝิ่นไปบอกตำรวจซึ่งความจริงเขาไม่ได้ทำเช่นนั้นเลยจะมีความผิดก็แต่เพียงเรื่องเงินค่าจ้างม้าต่างล่อต่างและเบี้ยเลี้ยงพวกข้อจำนวน 50,000 บาทซึ่งเอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวเสียไม่นำส่งคืนสุริยาเท่านั้น เงินนิดหน่อยแค่นี้ไม่เป็นไรอินถาออกความเห็นพ่อเลี้ยงไม่ติดใจเอาเรื่อง งั้นหรือช่วยปรับความเข้าใจแทนอัวได้ไหมจะพยายามบอกพ่อเลี้ยงด้วยถ้าหายโกรธอัวยินดีรับใช้เหมือนเดิมตกลง ตอนค่ำวันรุ่งขึ้นอินถานำเสื้อกางเกงชุดใหม่พร้อมข้าวปลาอาหารแถมมีเบียร์ไทยเย็นเจี๊ยบติดมือมาอีกขวดหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองจึงแน่นแฟ้นเหมือนเมื่อครั้งร่วมงานกันในเชียงใหม่หรือยังคิดช่วยเหลืออัวอยู่หรือเปล่าปกรณ์ถามขณะสูบบุหรี่พ่นควันโขมงหลังจากอิ่มข้าวและเบียร์ไม่เปลี่ยนแปลง เมียอัวท้องหลายเดือนแล้วเป็นห่วงจังวะอินถาเลิกคิ้วขึ้นพักอยู่ที่ไหนปกรณ์ยังไม่ตอบคำถามในทันทีแต่ลำพันว่า ลำใจคงรอคอยด้วยความเป็นห่วงพออัวหายไปเฉยๆไม่ได้ส่งข่าวคราวถึงเลยจะให้ทำยังไงช่วยเอาจดหมายไปให้เธออย่าบอกว่าอัวถูกขังอยู่ที่นี่เดี๋ยวตกอกตกใจเป็นอันตรายกับลูกในท้องอัวจะได้พบที่ไหนโรงแรมชื่นสุขวิสุทธิกษัตริย์อินถาพยักหน้าเธอพักที่นั่นคนเดียว ห้องเบอร์อะไร28อินถาควักสมุดบันทึกเล่มเล็กพร้อมปากกาลูกลื่นยื่นส่งให้เขียนจดหมายซะปกรณ์รับมาด้วยความดีใจแล้วลงมือเขียนมีใจความสั้นๆว่า ที่รักผู้ถือจดหมายนี้เป็นผู้ที่พี่ไว้วางใจมากมีอะไรเดือดร้อนปรึกษาหารือได้ทุกสิ่งทุกอย่างและงานของพี่คงเสร็จเรียบร้อยภายในไม่กี่วันเราคงได้พบกันไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งสิ้นนอนหลับให้สบายปกรณ์ แทนที่จดหมายฉบับนี้จะไปถึงแรมใจมันกลับไปตกอยู่ในมือพ่อเลี้ยงสุริยาซึ่งกำลังอ้าปากหัวเราะลั่นห้องนอนบนชั้นสองของคฤหาสน์หลังนี้เองการเอาอกเอาใจปกรณ์ด้วยวิธีปรนเปรออาหารและเสื้อผ้านั้นเขาเป็นผู้วางแผนการให้อินถาปฏิบัติทั้งสิ้นและได้ผลสมความมุ่งหมายกล่าวคือได้รู้ที่อยู่ของแรมใจหญิงซึ่งสุริยาหวังเชยชมมาก่อน <laughs> มึงทำดีมากเขาแจกยาหอมให้ลูกน้องคนสนิทอย่างงี้สิวะถึงเรียกว่ารักกูจริงอินถายิ้มแป้นพ่อเลี้ยงจะทำยังไงต่อครับ ไอ้บุญชูก็ไปแหยมอยู่ข้างล่างหรือเปล่ายังรออยู่ครับเรียกมันขึ้นมา ไม่ถึง5 นาทีคนทั้งสองก็มานั่งพับเพียบเรียบร้อยตรงหน้าเฮ้ยมึงรู้จักโรงแรมชื่นสุขไหมวะสุริยาถามอยู่ริมถนนวิสุทธิกษัตริย์บุญชูตอบพ่อเลี้ยงโยนธนบัตรใบละ100ปึกหนึ่งไปให้ก่อนสั่งเอ็งสองคนเอาจดหมายนี้ไปหลอกผู้หญิงคนที่ชื่อแรมใจพักห้องเบอร์28พามาพบข้าที่บ้านบางแค แยมรับกระดาษแผ่นนั้นมาอ่านข้อความโดยตลอดแล้วดีดนิ้วเปาะ โอ้สบายมากเจ้านายอย่าทำให้หมูตื่นนะเว้ยข้าขี้เกียจขึ้นโรงพักรับรองครับเดี๋ยวนี้เลยนะเมื่อลูกน้องทั้งสองออกจากห้องไปแล้วอินทาก็ถาม เอาแรมใจมาบีบบังคับปกรณ์ให้พูดความจริงเหรอครับใช่สุริยาตอบเสียงเครียดแต่ก่อนจะถึงขั้นนั้นต้องขึ้นเตียงกับกูซะก่อน <laughs> อินถากลืนน้ำลายฝืดท้องแก่นะพ่อเลี้ยง <laughs> สุริยาหัวเราะกากก็ดีสิวะกูได้ช่วยต่อแขนต่อขาให้ลูกมันบาปกรรมนะครับมึงไม่ต้องพูดมากขับรถให้กูนั่งไปบ้านบางแคเดี๋ยวนี้ แรมใจกระวีกระวาดลงจากเตียงเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูทีๆใครคะ หม่อมราชวงศ์ศักดิ์ระพี เธอขมวดคิ้วด้วยความฉงนมีธุระอะไรคะผมมาจากปกรณ์ได้ยินชื่อนี้เท่านั้นแรมใจก็ตะโกนบอกรอสักครู่ค่ะ แล้วเธอก็รีบถอดชุดนอนหยิบกระโปรงทรงกุมารจากตู้เสื้อผ้ามาสวมก่อนเดินไปเปิดประตูชายสองคนที่ยืนยิ้มเพลอยู่หน้าห้องถึงแม้จะไว้ผมทรงลากไทรก็จริงอยู่แรมใจคิดแต่บุคลิกและการแต่งกายไม่มีวี่แววเป็นอาชญากร ดิฉันแรมใจค่ะเธอแนะนำตัวเองสวัสดีครับบุญชูหม่อมปอมก้มหัวให้รังเกียจไหมครับถ้าผมและเพื่อนจะขออนุญาตเข้าไปคุยกับคุณในห้องเชิญค่ะเมื่อคนทั้งสองทรุดตัวลงบนเก้าอี้หน้าเตียงไอ้แหยมก็ควักจดหมายจากกระเป๋าเสื้อเชิ้ตยื่นส่งให้แรมใจพร้อมทั้งพูด ปกรณ์ฝากมาให้คุณครับเธอคลี่อ่านอย่างรวดเร็วด้วยความตื่นเต้นแล้วเงยหน้าขึ้นเดี๋ยวนี้ตัวอยู่ไหนคะหลบอยู่บ้านผมเองบุญชูบอกแรมใจเลิกคิ้วทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยไอ้แหยมส่ายหน้าดิกเรื่องมันยืดยาวเล่ากัน3 วันก็ไม่จบน่าจะส่งข่าวให้ดิฉันรู้เรื่องตั้งนานแล้วเอ บุญชูเกาหัว ยังไงไม่ทราบเพราะปกรณ์เพิ่งไปหาผมเมื่อวานนี้เองงั้นเหรอคะคุณอยากพบเขาไหมล่ะโธ่ถามได้ก็แต่งตัวสิครับไปอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ กล่าวจบแรมใจก็ลุกไปหวีผมที่หน้ากระจกเงาแล้วคว้ากระเป๋าถือซึ่งมีทองรูปพรรณและเงินสดทั้งหมดบรรจุอยู่ในนั้นเดินตามหลังคนทั้งสองออกนอกห้องปิดประตูนำลูกกุญแจไปให้พนักงานต้อนรับที่เคาน์เตอร์ชั้นล่างก่อนก้าวขึ้นรถเก๋งสีน้ำตาลไหม้ซึ่งบุญชูและแหยมคอยอยู่เธอไม่เฉลียวใจแม้แต่นิดเดียวว่าทำไมหม่อมราชวงศ์ศักดิ์ระพีจึงนั่งข้างหลังคู่กับเธอทั้งๆที่ควรนั่งข้างหน้าเพราะการกระทำเช่นนี้เท่ากับลดฐานะเพื่อนฝูงให้กลายเป็นคนขับรถโดยเจตนา บ้านอยู่ไกลไหมคะแรมใจซักฝั่งธนบุญชูตอบสั้นๆปกรณ์เอาเสื้อผ้าที่ไหนเปลี่ยนผมไม่ทราบเอาเงินที่ไหนใช้คะตอบยากครับเขายังไม่ได้บอกผมเลยแรมใจหยุดถามเพราะเธอกำลังขบปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการกระทำของผัวรักไปตลอดทางกระทั่งรถเลี้ยวเข้าซอยแห่งหนึ่งก่อนถึงบางแคเล็กน้อยเธอเหลียวมองสองข้างทางซึ่งค่อนข้างเปลี่ยวและมืด บ้านคุณอยู่ในนี้เหรอคะบุญชูพยักหน้าใช่ครับสงสัยอะไรเหรอเปล่าค่ะผมปลูกบ้านหลังนี้เอาไว้ให้เพื่อนๆหลบความจอแจสับสนในนครหลวงมาสนุกสนานเฮฮากันอ๋อ อย่ากลัวเลยครับเดี๋ยวคุณก็ได้พบปกรณ์แรมใจยิ้มออกขอบคุณค่ะ แล้วรถคันนั้นก็เลี้ยวเข้าบ้านหลังหนึ่งมันเป็นเรือนไม้สองชั้นซึ่งประตูรั้วเปิดอยู่ทั้งสองบานมีรถเก๋งสีดำอีกคันจอดในโรงเก็บแรมใจเปิดประตูรถก้าวลงพลางเงยหน้าขึ้นมองแสงไฟแรงเทียนอ่อนที่ลอดออกมาจากม่านหน้าต่างบางๆชั้นบนบุญชูตามลงมาอย่างกระชั้นชิดแล้วบอก ปกรณ์อยู่ในห้องนั้น กล่าวจบก็ล้วงกล่องโลหะสี่เหลี่ยมจากกระเป๋ากางเกงด้านซ้ายเปิดออกหยิบสำลีก้อนหนึ่งซึ่งบรรจุอยู่ในนั้นแล้วอาศัยความรวดเร็วโปะลงไปที่ปากและจมูกแรมใจ พร้อมๆกับใช้มือขวาข้างที่ว่างอยู่กดท้ายทอยเธอไว้ไม่ให้ดิ้น2 นาทีต่อมาแรมใจก็สิ้นสติเพราะยาสลบกระเป๋าในมือเธอหล่นลงกับพื้นซีเมนต์ไอ้แหยมซึ่งยืนดูเหตุการณ์อยู่ก้มลงคว้ามาเปิดดูแล้วคลางอ่อยเมื่อเห็นสิ่งของในกระเป๋า
โอ้โห สร้อยแหวนโอ้โหเหลืองอร่ามเชียวเว้ยเงินสดมีเท่าไหร่วะ
บุญชูถามไอ้แหยมตาลุกวาว
กูกะคร่าวๆไม่ต่ำกว่า 20,000
ฮ่าฮ่าฮ่าบุญชูหัวเราะกาก
ตัวหนึ่งก็ครึ่งตัวสองตัวก็ตัวหนึ่งสามตัวก็ตัวครึ่งอะไรของมึงไว้ชิบหายเอาสองหารไงตกลงแต่มึงอย่าเสือกทำปากสว่างให้พ่อเลี้ยงรู้นะเออนะ
ว่าแล้วบุญชูหรือหม่อมราษฎรก็อุ้มร่างอันไร้สติของแรมใจก้าวขึ้นบันไดห้องรับแขกของบ้านหลังนี้